พูดไม่ออกพูดไม่ถูกอะพูดได้คำเดียวไม่รู้จะพูดว่าอะไร
เล่นใหญ่ไปพี่เฉย
ไม่ได้โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
นี่หามาแปลว่าอะไรพี่
คุณสบายดีไหม
ไม่โกรธไม่โกรธจริง
คุณสบายดีไหมคุณสบายดีเหรอครับ
แล้วตอบว่าอะไร
我很好谢谢 I'm fine thank you
โอ้ยาวมาก
我很好
เชียร์เชียร์ก็ได้มั้ง
我很好谢谢
เช่นเช่นหนีอ่ะ
หน้าแดง
Fine 谢谢你我爱你
เช่นเช่นหนีแปลว่าอะไร
แต่ว่า
เช่เช่ขอบคุณ
เฮ้ยเอาเอาเดี๋ยวชัดนะเว้ย
谢谢你
พี่บิ๊กมีอะไรอยู่มีอะไรอยู่ภายใต้คำพูดปะ
คุณว่ามีคนเรียก
ใครอะไรฮะ
เดี๋ยวไปกวาดบ้านกับเขาไม่ต้องหรอ
เออกินข้าวกินข้าวกินข้าว
คนยืนหมดแล้ว
เออเขากินมาสองร้อย
ยืนไปแล้ว
เราไปเล่นใหญ่
ไม่ยืนแล้วเบนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ตูนก็หมด
นี่เล่นใหญ่อยู่นี่เล่นใหญ่อยู่
ไปก่อนไปก่อนครับ
เบนไม่ต้องเครียดเดี๋ยวแม่ตูนก็โหวตให้เบนเพราะว่าเขาจะไม่เอาตูนลงคนอ้วน
แม่หนู
อย่าเครียดแม่บอกเดี๋ยวฉันโหวตลูกคนอื่นแล้ว
ไม่กินข้าวกินข้าว
หมดเลยทีเดียว ยังหมดเลย
เอานายที่สุดตูนก็กินอีกแล้วครับ
โอ้จะใส่กระเป๋าหรือเปล่าเนี่ย
แล้วที่ดูอยู่นะ
กินต่อ
ที่ดูอยู่